ไหนใครได้ดู Wednesday แล้วบ้าง แล้วสังเกตไหมครับว่าชุดของ Wednesday ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะชอบเป็นสีดำ วันนี้ K.shinePLOY เลยพามารู้จักกับสีดำให้มากขึ้น ซึ่งความหมายของสีดำแล้วเนี่ยหมายถึงพลังอำนาจ ความลึกลับ ความน่าเกรงขาม สีดำเป็นสีอมตะแห่งความคลาสสิก สื่อถึงความลึกลับและความไม่เป็นที่รู้จัก สีดำเนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อการไว้ทุกข์ในยุควิกตอเรีย ซึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ มีการนำสีดำมาเล่าใหม่ ผ่านการตีความทางแฟชั่นของโคโค่ชาแนล เขาเนี่ยได้สลัดคราบสีดำที่เป็นสีแห่งการไว้ทุกข์นำมาสู่ความหรูหรา ความมีสไตล์และ high-end สุดๆ เวลาเราดู Wednesday เนี่ยที่น้องเขาแบบชอบใส่สีดำ มันก็จะสื่อให้ถึงความแบบลึกลับ แล้วก็ความรอบรู้ของเขานะครับ รวมถึงชุดที่มีความแฟชั่นจ๋าๆเนี่ยมันสุดยอดมาก แล้วทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับสีดำนะครับ สามารถเม้นต์มาบอกกันได้นะ